สวัสดีค่ะ วันพระประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2565 ได้แก่ วันอังคารที่ 1 พฤศจิกายน ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 12 ตรงกับปีขาลค่ะ วันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 12 ปีขาล และก็ตรงกับวันสำคัญคือวันลอยกระทงด้วยนะคะ เป็นคืนวันเพ็ญค่ะ วันพุธที่ 16 พฤศจิกายน แรม 8 ค่ำ เดือน 12 ปีขาล และวันสุดท้ายของเดือนนะคะ วันพุธที่ 23 พฤศจิกายน แรม 15 ค่ำ เดือน 12 ปีขาลค่ะ อันคนที่ทำงานที่เป็นคุณให้เกิดประโยชน์ ย่อมจะต้องประสบถ้อยคำถากถางหรือการขัดขวางน้อยหรือมาก ผู้ที่มีใจอ่อนแอก็จะเกิดความย่อท้อ ไม่อยากจะทำดีต่อไป แต่ผู้ที่มีกำลังใจย่อมจะไม่ท้อถอย ยิ่งถูกค่อนแคะก็ยิ่งจะเกิดกำลังใจมากขึ้น คำสอนของพระสังฆราชนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ